NT Cutter นะครับจากร้าน Toolsaholic นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Pro H-1P นะครับ นี่นะครับ Interior Work Model เป็น ใบมีดสำหรับใช้งานภายในนะครับจะเป็นงาน คราฟงานซ่อมแซมซ่อมบำรุงนะครับซึ่งอันนี้จะมีใบความหนาบางมากนะครับอยู่ที่ 0.25 มิลลิเมตรเท่านั้น นะครับเป็นระบบ auto lock ด้วยนะครับแล้วก็ด้ามเป็นโลหะด้วย ราคาลิงก์รายละเอียดดูใต้คลิปที่ description และ pin comment ด้านหลังนะครับจะมีรายละเอียดของตัวอุปกรณ์ตัวนี้บอกว่ามีที่หักใบมีดแถมมาให้ด้วย นะครับหรือจะใช้ตลับหักก็ได้นะครับแล้วแต่เลย แล้วก็ตัวใบมีดก็สามารถที่จะเปลี่ยนใช้งานได้สะดวกด้วยนะครับผม ก็ใส่แว่นใส่เครื่องป้องกันบาดก่อนนะครับ NT Corporation Made in Osaka Japan ก็เป็นแบรนด์คุณภาพดีจากญี่ปุ่นเลยนะครับหลายๆคนจะรู้จักแบรนด์ช้างตาม้า 3M นะครับแม้กระทั่ง SDI นะครับใน Loft ในร้าน B2S พวกนี้เขาก็จะมีแบรนด์พวกนี้อยู่แต่ว่า NT Cutter เนี่ยก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่สูสีไม่แพ้กับ OFA เลยนะครับซึ่งส่วนตัวผมใช้ OFA อยู่นะครับ NT Cutter นี้มีน้อยนะครับผมไม่ค่อยมีอยู่บางโมเดลแต่พวกนี้เป็นโมเดลที่ ผลิตในญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ทางร้านหรือว่าตัวแทนที่เขาจำหน่ายไออุปกรณ์พวกนี้เขานำเอาเข้ามาขายนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้นำมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับเพื่อเป็นการช่วยในการตัดสินใจในการเลือกซื้อส่วนราคาเท่าไหร่นะครับซื้อที่ไหนสเปครายละเอียดลึกๆเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วกันแต่ตอนนี้ก็มาดูรีวิวกันก่อนนะครับว่าเจ้าตัวนี้คือเขาน่าสนใจมากไหมนะครับน่าสนใจหรือไม่น่าสนใจเลยก็มาดูกันนะครับ เปิดกล่องสไลด์ออกมาเราก็จะเจอกับตัวอุปกรณ์ซึ่งก็จะมาในลักษณะเป็น มีดคัตเตอร์แบบสไลด์นะครับ auto lock นี่แบบนี้นะครับใบเขาจะมีความกว้างอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะคือจะ ต่างกับตัว 9 มม อยู่พอสมควรนะครับ 9 มม ก็จะเล็กนี่นะครับใบนี้น่าจะเป็น 12.5 มม นะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่ใบที่เราคุ้นเคยเท่าไหร่นี่เป็นโอฟานะครับใบ 9 มม ตัวนี้เป็น 12.5 มั้ง ลองมาชั่งน้ำหนักกันดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่นะผมเองก็มีคัตเตอร์ใบ 12.5 มม อยู่นะครับผม น้ำหนัก 54 กรัมนะครับมีน้ำหนักประมาณหนึ่งเพราะว่าตัว body ของตัวคัตเตอร์นี้เขาผลิตด้วยโลหะนะครับ ส่วนที่เป็นรางฮาร์ดแวร์ภายในจะเป็น stainless steel นะครับซึ่งรุ่นนี้สามารถจะใช้งานได้ทั้งคนถนัดซ้ายและขวานะครับเหมือนกันเลยเพราะว่าตัวของด้ามเนี่ยเขาจะเป็นแบบสมมาตรนะครับคือด้านนี้และด้านนี้เป็นลักษณะที่เหมือนกันและเท่ากันสองฝั่งจับด้านนี้ก็รู้สึกไม่ต่างกันด้านนี้ก็ด้วยแล้วก็หัวของตัวปลายใบเนี่ยจะมีตัวประคองใบที่มีความโค้งมนแล้วก็จะบอกเลยว่าเป็น right แล้วก็ left นะครับซ้ายและขวาใช้งานได้ไม่แพ้กันเลย สมมาตรเลยนะครับ ส่วนหัวเป็นสแตนเลสที่ยื่นแล้วก็ยาวออกมาทำให้เข้าในพื้นที่ที่แคบได้สะดวกนะครับ จะเป็นการตัดพรมวอลเปเปอร์หรือว่าเป็นงาน craft อื่นๆ ติดตั้งแผ่นรองฉนวนหลังคาอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้ด้วย ส่วนใบที่มีความกว้างมากกว่า 9 มม เนี่ย ก็ทำให้มีพื้นที่ของโลหะและความแข็งแรงมากขึ้น ส่วนการตัดทะลวงผ่านเส้นใยหรือว่าวัสดุที่มีความเหนียวแน่นนะครับ ก็ทำได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็ความหนาของใบแค่ 0.25 มิลลิเมตรเท่านั้นก็ถือว่าบางโคตรๆนะครับ แล้วก็ flex ได้เยอะด้วย เป็นเหตุผลว่าทำไมใบมันถึงเข้าในพื้นที่แคบๆได้มาก เพราะมันบางมากนะครับ ส่วนฮาร์ดแวร์ที่มีก็เป็น รางนะครับ สไลด์เลื่อนแบบละเอียดมากๆ เราจะบอกเป็น NT Cutter Pro Series เป็น H1 Stainless Steel Japan Patented ฮาร์ดแวร์เป็นสีแดง และใบเป็นของ NT Cutter เอง ส่วนวัสดุหุ้มด้ามด้านนอกตรงนี้จะเป็นวัสดุประเภทอลลอยนะครับ ซึ่งผมจับตอนแรกผมเข้าใจเป็นพลาสติกนะครับ แต่เขาบอกว่าเป็น Metal Handle ก็คือเป็นอลูมิเนียม cast มันหล่อมานะครับ คือเป็นลายกันลื่นแบบหยักๆหยาบๆแบบนี้ล้อมมาถึงด้านหลัง ซึ่งทำให้การ control เนี่ย ทำได้สะดวกมากๆนะครับ จับแล้วเขาก็จะทำสีเป็นสีเทาๆ metallic มา ส่วนคลิปเป็นคลิปสเตนเลสนะครับ อยู่ตรงท้าย ซึ่งเป็นคลิปที่ล็อกปิดฝาท้ายด้วย แล้วมีตัว snapper ด้วยนะครับ ตัวหักใบมีด ตัว detent เป็นพลาสติกสีแดงแบบนี้นะครับ จะใช้งานก็ดันตัวใบออกมาแบบนี้นะครับ ละเอียดมากเลย positive click มากนะครับ แล้วก็ ตัวของรางก็มีคุณภาพสูง เป็นลักษณะแบบ เขาเรียกว่า auto lock นะครับ คือเมื่อเราดันใบมีดออกแล้วเราพยายามจะดันกลับโดยไม่ดันปุ่มเนี่ย มันก็จะดันไม่เข้าหรือว่าดึงไม่ออกนะครับ ตัวตรงนี้ track ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนพลาสติกที่โครมมานะครับ ไม่น่าจะใช่สเตนเลสหรือว่าอลลอย ส่วนการเปลี่ยนใบก็คือดันท้ายออกในลักษณะนี้นะครับ ตัวคลิปท้ายก็จะออกมา snapper นะครับ เวลาจะหักใบก็ดันตัวใบออกมา แล้วก็แหย่ตัว snapper เข้าไป แล้วก็หักแป๊กนะครับ แค่นั้น เปลี่ยนใบสลับด้านนะ เพียงแต่ดึงใบออกมา แล้วก็ถอดใบเก่าออกทิ้ง เปลี่ยนใบใหม่นะครับ แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์รางก็จะเป็นแบบ auto lock ที่ <laughs> กระเด็นเลยนะครับ มันจะล็อกอยู่ตลอดเวลาเมื่อเราไม่กดปุ่มนะครับ จะเห็นว่า มันจะมีสปริงนะครับแหนบคอยเลื่อน เพื่อให้ตัวระบบล็อกเนี่ยมันทำงานได้นะครับ แบบนี้ เวลาเราดันสังเกตดูว่าตัวล็อกมันก็จะขวางขนาดถอยหลัง ขวางขนาดไปข้างหน้านะครับ สลับกันไปมาแบบนี้นะครับ ก็ทำให้ใช้งานได้สะดวก และถ้าเกิดผมจะสลับด้านเป็นคนถนัดซ้ายก็เพียงแต่ดึงใบออกมา กลับด้านแบบนี้นะครับ แล้วก็นำตัวฮาร์ดแวร์กลับเข้าไปในรางนะครับ แล้วก็ดันตัวฮาร์ดแวร์เข้าไป ปิดฝากลับในที่เดิมนะครับ สไลด์เข้าไป แค่นี้นะครับ คัตเตอร์ก็จะเป็นสำหรับคนถนัดซ้ายแล้วนะครับ ซึ่งหายากมากสำหรับแบรนด์ที่ทำออกมาถนัดทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็ NT Cutter ส่วนใหญ่เขาก็ทำทั้งคนถนัดซ้ายและขวาให้ใช้งานได้สะดวก เพราะว่าด้ามเองก็สมมาตรกันด้วย แล้วก็การจับถือท้ายใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้ แล้วเหลี่ยมมุมไม่มีเนี่ย มันก็ทำให้ใช้งานคัตเตอร์นะครับ ในลักษณะที่สามารถจะเปลี่ยนใบสลับด้านได้สะดวกมากๆนะครับ ผมก็จะสลับกลับไปเป็นคนถนัดขวาเหมือนเดิม แบบนี้นะครับ วางตัวฮาร์ดแวร์เข้าไปสไลด์กลับเข้า แล้วก็ปิดฝานะครับเข้าไปแค่นี้เองนะครับ คัตเตอร์ก็จะพร้อมใช้งานแล้วนี่คือ NT นะครับ เป็นรุ่น H นะครับ 1P นะครับ โดย NT Cutter ผลิตจากญี่ปุ่นนะครับ ในญี่ปุ่นนะครับ เราเจอกันใหม่ episode หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดี Hebi out.